ใกล้เคียงที่สุดของขอนแก่นยูไนเต็ดครับสุวิทย์ไปพรมราชที่ใช้ความเร็วกระชากหายแล้วครับแล้ว
เอาจริงๆผมน่าจะในชีวิตผมน่าจะเก่งฟุตบอลที่สุดแล้วครับใช่ครับตอนนั้นได้เงินเดือน 7,000 บาทผมไม่ได้ต่อไม่ได้อะไรครับผมเซ็นเลยครับไม่ได้อ่านด้วยเพราะว่าเปลี่ยนไปมากเลยครับจาก หน้ามือจากหลังมือเป็นหน้ามือหรือว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือหน้ามือเป็นหลังมือใช่ครับผม
ได้สัมภาษณ์ที่แต่ว่า
<laughs> ไอ้ต่อ สวัสดีครับผมโจ้แจ๋วสุวิทย์ ไปพรมราชครับผมเป็นคนจังหวัดมหาสารคามครับ เริ่มชอบฟุตบอลตั้งแต่อายุประมาณ7 ขวบครับตอนอยู่อนุบาลครับผมชอบเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กแต่ถ้ามีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพนี่ประมาณช่วงอายุประมาณ 15-16 ปีครับโตขึ้นมัธยมก็รู้ว่าฟุตบอลมันสามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้มันสามารถอาชีพที่แบบรายได้มันเยอะก็ผมก็เลยเต็มที่กับฟุตบอลเลยครับเพราะว่า ผมเอาจริงๆผมน่าจะในชีวิตผมน่าจะเก่งฟุตบอลที่สุดแล้วครับใช่ครับ ช่วงนั้นเล่น Facebook ครับผมเห็นเขาประกาศผ่านเพจสโมสร บุรีรัมย์แล้วก็มีการคัดเยาวชนเข้าสโมสรบุรีรัมย์ผมก็ สนใจอยากไป เข้าใน academy เขาแล้วก็อยากไปดูสนาม บุรีรัมย์ตอนนั้นมันเป็นสนามไอโมบายสเตเดียมครับก็ไปกับ พี่2 คนครับผมคัดตอนนั้นประมาณ 800 ถึง 900 คนได้ครับรอบแรกเขาเอาเข้าประมาณ5 คนนะครับรอบแรกผมไม่ผ่านครับรอบแรกแล้วก็จะมีคัดรอบ2ประมาณอีก2 เดือนถัดไปครับผมก็กลับมาตั้งใจฝึกซ้อมใหม่แล้วก็เพื่อจะไปคัดรอบ2รอบ2ผมก็ติดเขาเอาไป อยู่ใน academy ประมาณ1 เดือนครับ เปลี่ยนไปมากเลยครับจาก หน้ามือจากหลังมือเป็นหน้ามือหรือว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือหน้ามือเป็นหลังมือใช่ครับผม ก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแบบไม่เคยเห็นอะไรที่แบบการอยู่การกินทางอาหารการฝึกซ้อมอย่างนี้มันดีมากเลยครับอยู่1 ปีมันสามารถให้เรามีระเบียบวินัย แล้วก็ซ้อมบอลทุกวันอยู่กับฟุตบอลทุกวันเลยครับผมตื่นประมาณ6 โมงเช้า แล้วก็วันไหนมีซ้อมเช้าก็ซ้อมเช้าแล้วก็กลับมาอาบน้ำแล้วก็ แต่งชุดนักเรียนไปกินข้าวอยู่ในสโมสรแล้วก็ไปโรงเรียนเสร็จเลิกประมาณ4 โมงเย็นครับแล้วก็กลับมาซ้อมฟุตบอลต่อครับ ผมก็ น่าจะรู้ก่อนหน้านี้ประมาณ 1-2 เดือนนะครับก็แบบเอาซองกระดาษขาวให้เรา มาอ่านว่าเราควรแก้ไขตรงไหนอะไรยังไงประมาณนี้ครับแล้วก็บอกว่า ไม่ได้ไปต่อนะอะไรประมาณนี้ครับของผมน่าจะเป็นเขาบอกว่าตัวเล็กเกินไปประมาณนี้ครับก็รู้สึกเซ็งอยู่ครับตอนแรกๆก็เซ็งครับแต่ก็มันก็ต้องสู้ต่อไปครับพี่ใช่ครับเพราะว่าเรายังเด็กอยู่ตอนนั้นอายุ18ก็หามหาลัยเรียนต่อหาที่คัดหาที่อะไรติดต่อ พวกผู้ใหญ่ที่รู้จักกับสโมสรนู่นนี่นั่นก็จบม.6 ก็ไปคัดตอนนั้นมันเป็นดิวิชั่น2ครับก็ไปคัดประมาณ10สโมสรได้ครับก็คัดไปเรื่อย บางที่ไปคัดมหาลัยปุ๊บผมก็คัดติดนะมหาลัยแต่ผมก็แบบ เขาบอกว่าไม่ใช่สโมสรมันเป็นแค่โควต้าเข้าเรียนฟรีในมหาลัยเฉยๆผมก็ไม่เอาเพราะผมในใจผมคิดว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพมากกว่าเรียนมหาลัยใช่ครับก็คัดไปเรื่อย แล้วคัดอยู่กรุงเทพประมาณ นานอยู่ครับนานพอสมควรแล้วก็กลับมาบ้านก็มาคัดแถวบ้านแถวขอนแก่นหนองคาย กาฬสินธุ์ ยโสธรนี้ผมก็ไปคัดมาหมดแล้วครับก็เปิดหาในเหมือนมันจะมีกลุ่มใน Facebook อ่ะกลุ่มคัดนักฟุตบอลนี่ผมก็ไล่หา ติดครั้งแรกก็ดีใจมากครับตอนนั้นได้เงินเดือน 7,000 บาทผมไม่ได้ต่อไม่ได้อะไรครับผมเซ็นเลยครับไม่ได้อ่านด้วยเพราะว่าได้เงินเดือน 7,000 บาทนะผมก็โอเคครับตกลงผมก็เซ็นสัญญากับเขา2 ปีตอนนั้นอยู่กาฬสินธุ์อายุ18ย่าง19ก็ เซ็นสัญญา2 ปีครับแล้วก็อยู่ กับกาฬสินธุ์ได้ปีเดียวครับแล้วก็ มี พี่จากสโมสรหนองบัวพิชยะครับตอนนั้นอยู่ไทยลีก2เขาเห็นฟอร์มการเล่นเขาก็เลยบอกสนใจว่าจะไปเล่นกับ อยากย้ายไปทีมนู้นนี่มันไหมเขาก็ผมก็เลยว่าอย่าไปครับเพราะว่ามันเป็นลีกที่สูงกว่ากาฬสินธุ์ FC ครับ ทางผู้ใหญ่เขาก็เลยคุยกันผมก็เลย ได้ไปอยู่หนองบัวพิชยะครับใช่ครับ
ได้สัมภาษณ์เท่เถอะวะ
<laughs> ตอนอยู่กาฬสินธุ์ก็ได้ลงเล่นบ้างครับแต่ไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องครับตอนนั้นอายุยังน้อยอยู่พอย้ายไป หนองบัวไม่เล่นเลยครับเล่นประมาณ15 นาทีได้ครับผมเปลี่ยนลงไปใช่ครับแล้วก็ ผมก็บอกผู้ใหญ่ทางหนองบัวว่าผมอยากลงเล่นครับอยากสัมผัสกับเกมให้มากกว่านี้ครับเขาก็เลย ยืมตัวโคปูนก็เลยมายืมตัวไปลงเล่น ตอนนั้นอยู่โคปูนได้ลงเล่นเกือบทุกแมตช์ครับผมเราก็ได้มีการพัฒนา ในด้านฟุตบอลแล้วก็เห็นสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเขาเปิดคัดช่วงที3ผมก็เลยลองมาคัดดูครับใช่ครับ ก็เลยคัดติด ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับผมตอน นั้นอยู่ที3มาคัดใหม่ๆก็ยังไม่มีใครรู้จักครับผมเพราะว่าเป็นคนที่เขาไม่ได้ดึงตัวมาเพราะเราแบบอยากมาอยู่กับเขาเรามาคัดแล้วก็ ช่วงนั้น แมตช์2แมตช์แรกยังไม่ได้ลงเล่นครับผมแล้วก็มาเล่นบอลถ้วยแล้วก็ เหมือนแบบเล่นดีครับโค้ชก็เลยแบบให้โอกาสลงเล่นบอลลีก ก็ยาวเลยครับทีนี้เล่น ทำได้ครับก็ยาวมาที่3นี่ น่าจะได้แชมป์โซนแล้วก็แชมป์ประเทศใช่ครับแล้วก็ขึ้นมาที่2ก็น่าจะที่2จบอันดับ5หรือ6นี่แหละผมไม่แน่ใจแล้วก็ไปเพย์ออฟครับผมเพย์ออฟกับ แพร่แล้ว ก็มาชิงตั๋วไปสุดท้ายกับนครปฐม
ได้ตั๋วใบที่ 3 ขึ้นไทยลีกฤดูกาลหน้าครับ
แล้วก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ที1ครับแมตช์นั้นก็จำได้ครับก็ดีใจมากเลยครับ ตอนแรกคิดในใจว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกันมากพอลงไปเล่นจริงๆแล้วแบบมันแตกต่างจากที2กับที3มากเลยทั้งเรื่องแบบ การสปีดบอลการแบบแท็กติกอะไรของโค้ชแล้วก็ ตัวผู้เล่นครับผมแตกต่างมากครับ ผมว่ามันมาถึงความฝันของผมแล้วครับใช่ครับผมว่าขอแค่เล่นไทยลีก1ก็พอแล้วแต่ก็ผมก็จะพยายามทำให้มัน เกินความฝันไปอีกขั้นหนึ่งใช่ก็น่าติดทีมชาติครับในอนาคตข้างหน้าตอนเป็นเด็กๆใช่ไหมครับอยากไปเล่นประเทศนู้นนี่เรา มันเป็นความฝันของแบบ เด็กครับแต่ตอนนี้ผมว่ามันก็ยากอยู่ครับใช่ครับเราต้องพัฒนาไปทีละขั้นทีละขั้นแต่ก็มันก็ไม่แน่นอนนะครับ <laughs> ใช่อนาคต มันเป็นเหมือนความฝันของผมเลยครับที่แบบ ตอนนั้นผมพูดกับเพื่อนคนหนึ่งว่าสักวันเดี๋ยวจะกลับมามันแบบคิดก็ไม่ได้โกรธเขาหรอกก็คิดแบบเป็นตอนเป็นเด็กอ่ะเขาไม่เอาเราเลยว่ะสักวันเราจะกลับมาเป็นศัตรูของเขาให้ได้อย่างนี้มันก็เป็นความฝันของผมที่ เรากลับมาเป็นศัตรูของเขาได้
เกมวันนั้นก็
ก็แพ้ <laughs> ไปครับ <laughs> แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นลงไปเล่นที่สนามเอโมบายใช่ครับ
Where you come from? What country you come from?
ผมว่ามันเป็นนิสัยส่วนตัวของผมมากกว่าครับถ้ามันก็เวลาซ้อมเวลาอะไรมันก็เล่นกับพวกเพื่อนพวกพี่อย่างนี้นะครับพอดี พวกทีมงานมีเดียขอนแก่นเขาก็ดีด้วยครับเวลาเขาก็มาถ่ายนู่นนั่นมาอัดคลิปลง มันก็ แปลกดีครับใช่ใช่คนเขาชอบ
เห็นว่ามีนักร้องชื่อดังเขาชอบนักมวยแข้งซ้ายนะครับผมน้องแบมไพลินผมเอาจริงแน่ครับผม สายดาราครับผมอันนี้ผมสายไปฮักนะครับผม
เขายังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยมีมึงกับ
ตอนแรกผมว่ามันก็มีผลนะเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์มันก็ทำให้เราคิดนอนไม่หลับมันก็ทำให้เราคิดมาก แต่ช่วงหลังผมก็ไม่ค่อยได้อ่านเลยครับมันก็ ต้องโดนทุกคนนะพี่เวลาเราเล่นไม่ดีครับผมเราก็ต้องยอมรับให้มันได้ถ้าเราเล่นไม่ดีก็ต้อง ปรับปรุงตัวเองเพื่อแบบทำผลงานในสนามให้มันดีเขาก็ไม่ว่าเราเลย เขาก็ตะโกนลงมาด่าเลยด่าผมคนเดียวเหมือนเขาด่าทั้งเกมอะแต่ด่าผมคนเดียวผมก็ เป็นคนผมก็ว่าผมใจเย็นมากเลยนะเขาด่าถึงพ่อถึงแม่ผมไม่โต้ตอบอะไรนะผมจะโต้ตอบแล้วผมก็คิด ไม่พูดดีกว่าถ้าพูดไปเรื่องก็ ใหญ่โตกว่านี้อีกผมก็เลยเก็บเอาไว้ เพราะตอนนั้นเสียสมาธินะพี่อยากแบบตะโกนขึ้นไปว่าเลยครับแต่มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมใช่ แต่พวกเพื่อนพวกพี่อะไรเขาก็ได้ยินอยู่เขาก็บอกผมไม่ต้องไปสนใจเขาแบบ เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ก็พอให้เขาด่าเขาด่าไปดีแล้วที่เขามาดูเราอะไรนี้ผมว่า ไม่เป็นไรให้เขาด่าไปดีกว่าเขาไม่มาดูอย่างนี้ครับ ครับผมสุดท้ายก็โจ้แจ๋วขอฝากให้แฟนบอลชาวไทยแล้วก็แฟนบอล ขอนแก่นยูไนเต็ดทุกคนนะครับ ติดตามสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วก็ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้นักเตะขอนแก่นยูไนเต็ดทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับ